เรียนท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ เรียนหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะครูโรงเรียนราชินีบูรณะทุกคนค่ะ คุณครูนะคะในนามของ ผู้จัดกิจกรรมนะคะ ฝากความห่วงใยมาด้วยท่านว่าที่ร้อยตรีดรมนเมืองใต้รอดอยู่ผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบูรณะ นะคะ เท่าที่ฟังความรู้สึกของทุกระดับชั้น เชื่อว่า วันนี้สำเร็จแล้ว ความตั้งใจของคุณครูทุกคนนะคะ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้นำประสบการณ์ในห้องเรียนมาใช้ในชีวิตจริง ว่า บนป่ามีอะไร บนฟ้ามีอะไร บนดินมีอะไร วันนี้นักเรียนได้แสดงให้คุณครูเห็นแล้วว่าหนูนะคะได้นำความรู้ในห้องเรียน ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง ร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก หายเหนื่อย ในการประสานงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดไม่ใช่ว่าลูกเป็นคนที่เก่ง เด็กห้องนี้เก่งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณครูภูมิใจเนี่ยคือหนึ่งหนูสามารถนำทักษะของตัวเองมาทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และสิ่งที่ครูดีใจมากสุดๆเลย ก็คือการที่พี่น้องรักกัน ครูต้องการแค่นั้น ในทุกปีเราจะมีพี่ 30 คนที่เดินจากเราไป และจะมีน้องใหม่ที่ครูรับเสร็จแล้วก่อนเรามากำลังจะก้าวขึ้นมาอีก 30 คน ครูอยากให้พวกเรารักษา มิตรภาพนี้ไว้ เรามีพี่ทั้งหมด 14 รุ่น รุ่นที่ขึ้นมาจะเป็นรุ่นที่ 15 SMTE เรามีความรู้ที่ดีควบคู่กับคุณธรรม แล้วก็ลูกๆทุกคนได้พิสูจน์ให้พวกครูเห็นแล้วว่า หนูเป็นอีก 3 รุ่นที่มีคุณภาพ และพวกครูภาคภูมิใจ หลังจากจบกิจกรรมวันนี้ทุกคนก็จะแยกย้ายกลับบ้าน แต่สิ่งที่หนูบอกว่าหนูจะนำสิ่งนี้ ไปถ่ายทอด นั่นถือว่าหนูก็สำเร็จในการที่จะมาค่ายนี้ แค่เราไม่กินข้าวเหลือ แค่เราไม่สร้างปัญหาเพิ่ม หนูมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่อๆไปแล้ว สิ่งที่ประทับใจที่สุดคืออาจารย์ทุกท่าน ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ได้ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดทักษะ แล้ว เด็กๆประทับใจมาก ทำให้ครูแบบมันทัชว่า เราเลือกไม่ผิด แล้วเราก็ อยากจะมาอีกทุกๆปีนะคะ เพราะว่าเมื่อเข้าใจว่าอย่างคนที่มาครั้งที่สอง เมื่อสิ่งแวดล้อมที่มากับหนูเปลี่ยนไป ความรู้หนูก็เปลี่ยนไป ถูกไหมคะ หนูรู้มากขึ้น หนูเรียนรู้ได้อีกมากขึ้น ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ เป็นอย่างสูง ในนามของโรงเรียนราชินีบูรณะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้กิจกรรม 3 วันนี้ราบรื่นแล้วก็สมบูรณ์แบบมากค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูนะคะ